สวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้นี่ เกือบจะ7 โมงแล้วนะครับ พอดีวันนี้ จะไปบ่อตกปลาตายายนะครับ เขาเปิดบ่อเหมา เป็น ครั้งแรกเลย ครั้งแรกจริงจริงๆเปิดเมื่อวานนะแต่ว่าคันไม่ครบนะครับ ก็เราก็เลยวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกัน แล้วมันอยู่ใกล้บ้านนะครับ ประมาณ 12 กิโล 12 กิโลเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่า วันเนี้ย เดี๋ยวนะ12 กิโลนะครับก็ไม่ไกลนะ ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูแล้ววันนี้ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ฝากคอยติดตามด้วยนะครับนานาทุกท่านนะ ไปแล้วครับ เจอกัน ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะฮะบ่อตกปลาตากับยายนะฮะ นี่นะครับ พี่เขามารับนะ ไม่รู้ว่าเอารถจอดตรงไหนดี โอเคครับ โช
โชอ๋อพี่โชวังน้อย
ครับ บรรยากาศบ่อนะครับ บ่อสวยนะ เดี๋ยวเราตรงหัวบ่อเลยนะครับ ลองดู 2 3 4 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16เขาเก็บ400ไง เขาเก็บ400ถ้าไม่ถึง25เขาบอกแล้ว วันนี้400นะ <coughs> เบ้งเข้า ผมต้องบอกว่าสามตัวนี้ไม่อยู่ ต้องสี่อ่ะ
ก็พอกันแหละ ไปนู่น ก็ถ้าเข้าไปนี่แบบอย่างน้อยเอาตั้งเป้า
แต่โอ้ยแต่นี่มันก็ถ้าได้เยอะมันก็คุ้ม
ทะลุเลย โอ้ยโยนแล้วแหลก แหลกเลย
ลากรถเข้าไป ลากแล้วก็เด็นเลย เอากระชังเลยครับ ทะเบียนลงเท่าไหร่ ไม่ทะเบียนลงกี่ตันนะ โอ้ เนี่ย ไอ้กี่ตัน มา เนี่ยคนอยู่ เฮ้ยใจเย็นกันหน่อย ไม่น่าใช่เหรอพี่ตกหมดแล้วเนี่ย โอ้โหหาง
มาปล่อยเลย
ยัง
ตัดสายทิ้งเลย
ไม่ถึงเลยใจเย็น
นี่ มันไกลนี่ตัดสายทิ้งเลยเบา
แหมแล้วตรงไหนไม่เกี่ยวเกี่ยวหางตลอดอย่างเดียวเลยอะ
สั้นไปดูพี่
ดึงเอา
ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยตาย ยกช่วยไหมไม่ช่วยดีกว่าไม่เอาไม่ช่วยหรอก
โอ้ย ไม่เหนื่อยแล้ว
ไอ้ตัว3-4 โล
หางกับปาก
ยาว
กินฉลาดไง ปากมีแดกไม่แดก <laughs> แดก
โอ้โหข้าวใส่
ไม่มีนะ อุ้ย หน้า
ผมได้ปลาดุกตัวเดียวเงียบเลย
ยังได้ นี่นะไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่นะ กับทุ่นซิ่งนะครับทุ่นซิ่งนะ นี่ ทุ่นสโหนเคฟล่านะครับ เป็นทุ่นสโหนเคฟล่านะครับไม้เคฟล่านะ ใกล้เวลาแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์วันนี้นะครับก็ถือว่าปลากินดีมากนะครับแล้วก็ ปลาไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์โบเลย เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วก่อนกลับนะครับเดี๋ยวจะยกปลาให้ดูนะครับว่า ปลาเยอะแค่ไหนแล้วก็ปลากินดีกินสนุกทั้งวันนะครับพอดีวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่าย ให้ดูนะครับว่าตกยังไงอะไรยังไงเพราะวันนี้ถือว่าเป็นงานเร่งรีบมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามเราได้นะครับในช่องทางแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับบ่อตากับยายนะครับวังน้อยนะครับไม่ไกลนะฮะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาครับปลายินดีนะ บรรยากาศโอเคใช้ได้ร่มรื่นนะครับ โอเคแล้วเจอกันครับ เดี๋ยวให้พี่ฝากสถานที่นะครับแล้วก็ เรื่องกฎกติกามารยาทนะครับ
ครับผม ทางบ่อตากับยายนะครับ อยู่หลังหมู่บ้านร่มรื่นนะครับอำเภอวังน้อยครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่เลยหลังพัฒแดนมานิดหน่อยนะครับ GPS ปักไว้ที่หมุดเรียบร้อยนะครับ วันเสาร์หน้านะครับเสาร์อาทิตย์หน้านะครับ มีเหมาเหมือนเดิมครับ แต่จองคัน เริ่มจองล่วงหน้าได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เริ่มจองล่วงหน้าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ30 คันเช่นเดิมครับ300 บาท แต่รอบหน้านี้ขอแบบครบ ขอแบบครบจริง ถ้าครบไม่จริงก็เปิดไม่ได้จริงๆครับนะครับ
ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับพี่
รอบหน้า 08 094 284 9040 ครับ ชื่อเอกนะครับ เหยื่อนี่ก็คือเหยื่อสด ห้ามเหยื่อสดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นให้ได้แค่กุ้งกับไส้เดือน นะครับ เบ็ดใช้ได้1ขอ2ขอเท่านั้นครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เรามาดูปลาคร่าวๆกันนะครับ เอ้ย ได้อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวบ้าเลยพี่ตัวเล็ก โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ปลากินดีวันนี้ปลาเข้านะครับบ่อเล่นง่ายนะครับวันนี้ ปลากินง่ายนะครับมาได้เลยนะครับวันนี้นะ โอ้ กลับมาดึกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าปลาเราได้อะไรกันบ้างนะครับวันนี้ บ่อเหมาตายายนะครับเดี๋ยวหาขวดก่อน พี่บอสหยิบขวดโซดามาอันนึง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้อะไรบ้างวันนี้ถือว่า ตอนนี้นี่ ถึงบ้านทุ่ม27 นาทีนะครับทุ่ม 10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวมาดูขวดโซดานะครับ นี่นะ อึ๊บ มา ปลานิลไซส์ใหญ่เลยนะครับปลานิลไซส์ใหญ่โบโบ้เลยนี่นะครับ
ยายจะเอาลงมา มาสิ ใหญ่เบ้อเร่อเลย
นะ
กิ่งเอาหน้าไปวางดิเที่ยวเท่าหน้าน้ำกิ่งเปล่า
ตัวใหญ่เลยนะครับ โอเค ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ไปลองติดตามนะครับว่าบ่อตายาย กินดีอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ